อ่ะสวัสดีครับ วันนี้ก็มาดูเรื่องเวกเตอร์นะครับ ที่คุณจะต้องใช้ในแคลคูลัสนะครับแคลคูลัส แคลคูลัสเนี่ยนะครับเป็นศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของศาสตร์ทางคณิตศาสตร์นะครับที่วิทยาฟิสิกส์ก็หยิบยกมาใช้ค่อนข้างเยอะนะครับในการ ใช้เวกเตอร์นะครับในการชี้ในทิศทางที่ระบุนะครับอย่างชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาดูนิยามครับนะฮะ เวกเตอร์เนี่ยนะครับมันมีทั้งหมดอยู่เจ็ดหัวข้อนะฮะในนี้ก็คือจะมี หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับนะโดยทั้งมวลนี่คือเวกเตอร์ ทีนี้เรามาดู หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเป็นการพูดนะครับเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเวกเตอร์เบื้องต้นว่าเวกเตอร์มันเขียนใช้สัญลักษณ์อะไร symbol ยังไงนะฮะนะ symbol ก็คือสัญลักษณ์ใช่ไหมฮะ ทีนี้ก่อนที่เราจะทำเนี่ยนะครับเราก็มาดูว่ามันเขียนยังไงก่อนนะครับเวกเตอร์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับแต่เวกเตอร์ที่เราจะเรียนกันมีทั้งหมดอยู่สองเวกเตอร์ก็คือเวกเตอร์สองมิติกับสามมิตินะครับประมาณนี้ นะสองมิติเขาเรียกว่า two two อะไร two dimension ใช่ไหมสามมิติก็คือ three dimension อ่าก็ตรงตัวนะฮะ อ่ะเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะครับเรามาเริ่มเลยเนาะ เอาเวกเตอร์เนี่ยนะครับมันจะเขียนอย่างนี้ อ่าเรามาลุยกันเลย ผมจะเริ่มเขียนใหม่นะครับ ตั้งใจนะครับมาทีนี้มาดูกัน อ่ามาดูนะฮะมาหัวข้อเวกเตอร์ เวกเตอร์คืออะไรเอาเบื้องต้นนะฮะตอนม สี่ คุณเรียนเนี่ย เวกเตอร์คือ ปริมาณที่บ่งบอกทั้งขนาดและทิศทาง มหาลัยเรียนลึกกว่านี้เอาดูกัน เวกเตอร์เนี่ยเราจะเรียนทั้งหมดอยู่เจ็ดหัวข้อนะครับเริ่มจาก หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดเจ็ด นะครับวันนี้ผมจะพูดแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนนะครับจะทำทั้งหมดเจ็ดคลิปมาดูกัน ตามจริงถ้าเขียนสรุปนี้ก็ได้แต่ที่เรามาดูนิยามมันจริงๆดีกว่าเวกเตอร์คืออะไร อ่ามาดู นะหัวข้อนี้คือ vector in two and three dimension vector in two เขียนอักษรเล็กหมดนะเว้ย two นะครับเวกเตอร์ในสอง and สามก็คือและสามมิตินะครับ dimension อ่า หัวข้อนี้ครับก็เป็นเกี่ยวกับนะผมจะพูดนิยามนี้ก็คือเวกเตอร์ในพีชคณิตนะครับ เวกเตอร์ เวกเตอร์ in in ขี้เกียจเขียน two dimension อย่างนี้แล้วกัน r square นะครับ and r กำลังสาม the นะ the algebraic นะครับ notion ก็ อ่าประมาณนี้ ก็คือเวกเตอร์ในสองและสามมิติ the algebraic นะครับ notion ตัวนี้ก็แปลว่าอะไร แปลว่าพีชคณิตใช่ไหม notion คือเกี่ยวกับความคิดประมาณนี้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้ นะครับ เอามาดูกันนิยามตัวแรกเลยนะก็คือ นะตอนนี้หนึ่งจุดหนึ่งเรานี้ ตัวแรกเราก็ มาดู อันนี้ก่อนนะผมเขียนผมลากจากนี้เลยแล้วกัน two two dimension ก่อน นะครับ ก็คือสองมิติก่อนแล้วกันมาดู เวกเตอร์ในสองมิติเนี่ยนะครับ นะเขาก็เอาเวกเตอร์เลย เอาเวกเตอร์ นะครับเอาเวกเตอร์มัน in นะครับ ใน r กำลังสองหรือเราจะใช้คำว่า two dimension เลยก็ได้ แทนใช้ตรงนี้นะแต่ขี้เกียจเขียน นะครับใช้หลักสากลเขียนง่ายๆดีกว่านะครับ is simply ไม่ใช่ simply ตัวทีเป็น simply ถูกแล้ว นะครับ simply เป็น adjective นะครับ ตัวนี้เป็น adjective นะครับ adj อ่านว่า adjective เป็นอักษรย่อ แต่ตามจริงหลักการย่อจริงเขาต้องใช้จุด full stop ตัวนี้ด้วยนะฮะ เป็นการย่อ นะครับ ถูกป่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ย่อเป็นคำๆเหมือนอักษรใหญ่ทั้งหมดเลย นะครับ เช่นบางกอกเงี้ย นะฮะ อันนี้เราเขียนแบบง่ายๆเลยก็คือ adj จุดนะครับอ่าไม่ใช่ตัวนี้ adj ครับ นะ ไม่ใช่บางคนเขียน a บอกเดี๋ยวนะโทษทีโทษทีมันไม่ใช่ adjective มันเป็น adverb นะเพราะว่าเจอ ly นะครับ ly เป็น adverb นะครับ adverb เนี่ยคือคำกริยาวิเศษนะครับ เติม ly ส่วนมากเป็น adverb นะครับแปลว่าง่ายดายนะครับ เติม ly เข้าไปจะไม่ว่าใดๆแปลว่ามันมันจะทำให้สิ่งนั้นมัน พูดง่ายๆมันโล่งขึ้นนะนะก็คือมันง่ายขึ้นแหละ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ใช้ว่า and order ครับ and order and order นะ and order นะครับ order ตัวนี้เป็นอะไรครับ เป็นอะไร เป็น adjective adjective นะครับ adj อ่านว่า adjective ไม่ใช่ adjoint adjoint แปลว่าสัมพันธ์กันนะอันนี้คุณจะเจอในเมทริกซ์นะส่วนตัวนี้คือ adjective ครับ adjective ประมาณนี้นะครับ order แปลว่าคำสั่งนะเช่นว่า order มานะฮะก็ตัวนี้ไปนะครับทำไมถึงใช้ and ล่ะครับคุณดูนี่นะฮะทำไมถึงใช้ and มันอ่านออกอะไร มัน order มันตัว O E A E I O U มันเป็นตัว O มันเป็นเสียง เสียงนะฮะเสียงสระนะครับ ก็เป็นตัว and ถ้าเป็นเสียงพยัญชนะ คุณอย่าลืมนะครับว่า and ตัวนี้มันเป็นอะไรครับ มันเป็น มันเป็น article คำนำหน้าคำประมาณนี้คุณไปดูกฎมันดีๆนะฮะ ต่อไปมาดูครับ มันก็บอกว่า order pair นะครับ pair แปลว่าคู่อะไม่ใช่ compare compare ว่าเปรียบเทียบนะครับ of real เนี่ยสำคัญตรงนี้นะฮะ of real of real number number สำคัญตรงนี้ก็คือเป็นจำนวนจริง real number นะครับเขาก็บอกว่า the ไม่ใช่ตัวทีไม่ใช่ the เป็น there is is ใช่ไหมนะฮะเอาเวกเตอร์ใน r กำลังสองมี be written as ก็คือเช่นอะไรเช่นอะไรครับ เช่น เดี๋ยวค่อยมาดู อ่า ทีนี้ผมจะแปลให้คุณดูนะครับ แปลโดยใช้ศาสตร์แกมมานี่แหละ <laughs> ไม่รู้เรื่องใช่ไหมเอาเวกเตอร์ in r กำลังสองนะครับ r กำลังสองนี่เราจะเรียกว่า r square เลยก็ได้นะครับ แต่คุณจะต้องเดี๋ยวผมเขียนอะไรให้ดู r กำลังสองเนี่ยนะครับ ถ้าอันนี้คือเขียนแบบกระชับ แบบกระชับเลยนะ แต่ถ้าเราอยากจะอธิบายแบบละเอียดกว่านี้นะฮะ เราจะอ่านว่านะการอ่านมันง่าย แต่เราจะต้องรู้ความหมายว่ามันคือ two two dimension ชั่นไม่มีตัว t ขั้นนะเว้ย มันจะอ่านว่าชั่นตัวนี้เลยนะครับ เวลาเราเจอชั่นลงท้ายเนี่ย พวกนี้มันเป็น suffix นะพวก di พวก di อะไรเนี่ยจะเป็นอ่า prefix Suffix คือคำนำหน้าคำนำหลังคำ prefix คือคำนำหน้าคำถูกไหมเช่นเจอ dis อย่างเงี้ยให้เราพยากรณ์ได้เลยว่ามันคือไม่ ประมาณนี้ คุณก็เข้าใจอย่างนี้นะครับ มันเป็น this number this is a vector in ก็คือพูดง่ายๆว่าประโยคทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือตัวอย่างครับก็คือตัวอย่างตามนี้ คุณก็ต้องรู้ว่ามันคือ a มันคือ a กำลัง มันคืออตัวอย่างครับ ก็คือ a หนึ่ง a สองครับประมาณนี้ หรือเราจะเขียนแบบ pi e ก็ได้นะฮะมันมันเขียนได้หลายแบบ pi ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ e ก็คือ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด แล้วว่าม่วงว่ากันไปนะอันนี้คือแบบ two dimension ก่อนนะครับ แบบ สอง มิตินะครับ ภาษาอังกฤษสำคัญ ศัพท์ทุกตัวต้องรู้ด้วย vector คืออะไร in คืออะไร and คืออะไร the อันนี้คืออะไรต้องศัพท์นะ vector is imply and order pair of อะไรพวกนี้ต้องรู้หมดเลยเนี่ยประเด็นคือตรงนี้ฮะคุณอย่าลืมนะว่าไอตัวที่มาใส่ตรงนี้พิกัดนะครับ พิกัดภาษาอังกฤษใช้คำว่า coordinate นะ co co o o เนี่ย coordinate อ่า coordi coordinate อ่านว่า coordinate ใช่ไหมประมาณนี้นะครับใช้ว่าพิกัด coordinate นะครับ ไม่ใช่ point นะ point แปลว่าจุดนะครับ เวลาเราเราวงพิกัดเนี่ย พิกัดอะไรก็ใช้ coordinate หมดนะครับ นะตามนี้นะทีนี้เวลาคุณเจอสามมิติ อันนี้ผมขี้เกียจลบนะครับ เวลาคุณเขียนสามมิติ มันก็เขียนทำนองเดียวกันสามมิติคุณแค่เปลี่ยนบางตัวครับ เช่นคุณเปลี่ยนตัวนี้ เอาเวกเตอร์เนี่ยเหมือนเดิม ถูกป่ะอ่ะมันตามหน้านามพวกนี้มันเป็น article article คือคำนำหน้าคำนะครับ in อ่ะตัวนี้ต้องเปลี่ยนเป็นกำลังสามละ get ป่ะ is imply ก็มันง่ายนะครับแต่ทีนี้ถ้าเราอยากจะใช้ภาษาที่มันสวยหรูเนี่ย คุณก็อ้างจากนี้มีตัวนี้คุณใช้ศัพท์ที่มันเปลี่ยนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม pair ตัวนี้เปลี่ยนเป็น triple นะครับ triple แปลว่านะฮะนะผมเปลี่ยนตัวนี้เป็น triple เพราะว่าเราจะอ้างอันที่สามแล้ว ตัวนี้ real number เหมือนกันนะครับเอาเวกเตอร์ตัวนี้เป็นกำลังสามนะครับ maybe vector is ตัวนี้ต้องเปลี่ยนความหมายมันละเขียนเหมือนกันหมดนะครับ แต่บางคำคุณก็ต้องเปลี่ยนด้วย อย่าลืมนะครับ เราเขียนแบบรูปเพชาคณิตหรือเขียนแบบเลขนะก็คือ a หนึ่ง a สอง a สาม อันนี้เราอ้างแบบสามมิตินะครับ ตัวนี้ก็เป็น three dimension ตัวนี้ก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้จำลงมาครับแบบยึดจำก็เป็น ต้องเป็นอะไรครับ ต้องเป็น real number จำนวนจริง นะบางคนเจออย่างนี้มาเนี่ยคุณอย่าลืมกดด้วยต้องเป็นจำนวนจริงเมื่อเจอ เจออย่างนี้มานะฮะเจอ root square root ลบหนึ่งเนี้ยมา ใส่ตรงนี้ไม่ได้ root ลบหนึ่งมันเป็น i ครับ เป็น i นะซึ่ง i ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นอะไรจินตภาพแท้จินตภาพแท้คือไม่มีส่วนจริง ไม่งงนะจินตภาพแท้คือไม่มีส่วนจริงจินตภาพแท้ตัวนี้แสดงว่า b เนี่ยมันมีค่าเป็นหนึ่งเราจะเขียนในรูป z ครับ นะ z a เท่ากับ a บวก bi ถูกไหมฮะแต่ทีนี้พจน์นี้มันเป็นศูนย์คือมันไม่มีมันมีแค่ i ดังนั้น b เป็นหนึ่ง เห็นไหมมันเป็นอย่างนี้ นะเป็นจินตภาพแท้ ประมาณนี้เราจะเราจะไม่นิยามนะครับเพราะว่าตรงนี้เขาใช้คำว่า real number มันต้องเป็นจำนวนจริงนะครับมันไม่ใช่ imaginary number พวกนี้ต้องได้นะครับอ่ะประมาณนี้ นะ นะ อันนี้เราได้แกมมาผสมแล้วนะเว้ย แกมมาก็ต้องรู้ว่าถ้าเป็น a an อ่าผมลืมอธิบายตัวนี้ให้คุณ อธิบายตัวนี้ให้คุณ ถ้าคุณเจอ a an แล้วก็ the a and the a and the ตัวนี้มันเป็น article article โทษที article article ตัวนี้จะนำหน้า noun นะครับคุณไปดูเงื่อนไขดีๆหัวข้อ article หนังสือไวยากรณ์ทุกเล่มต้องมีตรงนี้ ไปดู นะ คุณดูตัวนี้ a เนี่ยจะนำหน้าคำนาม ที่อ่านออกเสียง noun ที่อ่านออกเสียงอะไรครับ พยัญชนะนะอ่านออกเสียงพยัญชนะ พอยนะฮะ ตัวนี้จะอ่านออกเสียงสระ สระที่นี้ก็คือ e a e i o u นะครับ a i o u the ตัวนี้เนี่ยมันนำหน้าทั้งหมดเลยต้องเป็นพหูพจน์เอกพจน์ ดูให้ดีส่วนมากมันจะใช้ the เห็นไหมตัวนี้มันจะใช้ the ใช้ the มันชัวร์นะแต่มีบางอย่างส่วนมาก the เนี่ยมันจะใช้เปิดประโยคคำ เห็นไหมเวลาจะเปิดประโยคคำมันจะส่วนมากมันจะใช้ the นะไอ้ตัวนี้คือประกาศธรรมดา